มาเกาหลีทั้งทีต้องไปหาสถานที่ถ่ายรูปแบบปังๆ อัพลงโซเชียลแบบสวยๆ นี่เลยค่ะ ห้าพระราชวังเกาหลีที่บรรยากาศความสวยงามเหมือนหลุดไปอยู่ในซีรีส์เกาหลีเลยล่ะค่ะ ซึ่งห้าพระราชวังเกาหลีมีที่ไหนบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ พระราชวังเคียงบกกุงเป็นหนึ่งในห้าพระราชวังสำคัญที่สร้างขึ้นในปีคศ 1394 โดยพระเจ้าแทโจ ราชวงศ์โชซอน มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาห้าพระราชวัง โดยถูกใช้เป็นพระราชวังหลวงสำหรับประทับว่าราชการของกษัตริย์ และเหล่าเชื้อพระวงศ์ของเกาหลีมาโดยตลอด และได้รับการต่อเติมโดยพระเจ้าแทโจและพระเจ้าเซจงมหาราช แต่บางส่วนของพระราชวังได้ถูกเผาวอดในช่วงที่ญี่ปุ่นบุกประเทศเกาหลี พระราชวังเคียงบกกุง คือพระราชวังยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวที่มาประเทศเกาหลี จะต้องมาเยี่ยมชมในความสวยงามอลังการบริเวณประตูกวางฮวามุน โดยจะมีการโชว์เปลี่ยนเวรยามให้ชมอีกด้วยค่ะ พระราชวังชางด็อกกุงเป็นหนึ่งในห้าพระราชวังที่สำคัญของประเทศเกาหลี สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าแทจง แห่งราชวงศ์โชซอน เมื่อปีคศ 1405 ด้วยเหตุที่พระราชวังแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระราชวังเคียงบก ชาวเกาหลีจึงเรียกพระราชวังแห่งนี้ว่า พระราชวังตะวันออก ภายในพระราชวังมีสวนลับพีวอน เป็นอุทยานที่ประทับพักผ่อนของกษัตริย์ โดยในสมัยนั้นไม่อนุญาตให้เข้าชมภายในได้ ทำให้ในสวนแห่งนี้ได้ชื่อว่าสวนลับพีวอนค่ะ พระราชวังด็อกซูกุงนับเป็นพระราชวังแห่งแรกของกรุงโซล ซึ่งอาคารแต่ละหลังภายในพระราชวังนะคะ มีความเก่าแก่และความสวยงาม ควรค่าแก่การมาเยี่ยมชมเป็นอย่างยิ่งค่ะ ภายในเต็มไปด้วยต้นแปะก๊วย ซึ่งในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีจะเป็นสีเหลืองแล้วก็สีส้มค่ะ ถ่ายรูปสวยมากๆ แล้วก็เก๋สุดๆเลยค่ะ พระราชวังชังกยองกุง เดิมเป็นพระราชวังฤดูร้อนของกษัตริย์ นอกจากตัวอาคารของพระราชวังที่สวยงามตามสไตล์สถาปัตยกรรมเกาหลีแล้ว ยังเป็นที่ตั้งของสวนเกาหลีดั้งเดิม ต่อมาในยุคล่าอาณานิคมของญี่ปุ่น ได้มีการสร้างสวนสัตว์ สวนสาธารณะ และพิพิธภัณฑ์ไว้ที่นี่ จนในปีพศ 2526 ได้มีการย้ายสวนสัตว์ออก เหลือแค่เพียงพิพิธภัณฑ์และสวนสาธารณะ พระราชวังคยองฮีนับว่าเป็นอีกหนึ่งในพระราชวังที่มีความสวยงามและน่ามาเที่ยวชมเป็นอย่างยิ่งค่ะ สร้างขึ้นในปลายราชวงศ์โชซอน โดยพระราชวังแห่งนี้ตั้งอยู่ทางตะวันตกของโซล จึงถูกเรียกว่าพระราชวังตะวันตก เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ 5 พระราชวังเกาหลีที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ สามารถไปเที่ยวไปถ่ายรูปแบบปังๆ ชิคๆ เก๋ๆ กันได้เลยนะคะ